เปิดคลิปเลย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการมอมแมมแยมส้มนะคะ
อ่า
รายการของเราเป็นรายการเกี่ยวกับกินนะคะ หนึ่งเลย รายการของเราชื่อ เข้าครัวอรุยซุยอุยอุย
อันนี้เขากระโดด ตูน อันนี้ ทำได้แบบ
วันนี้น้องตูนเลี้ยงเรานะคะ
ไอโล
ไมโล
ไหนตูนอยู่ไหน เรียกว่า
ป้าป๋า
เฮียตูน
อันนี้เขากระโดด
อันนี้เป็นไรคะอันนี้ของหนูเป็นไร
อุ้ยฮอกไกโดร้อนมาก มันอยู่บนเกาะฟูจิ
คือมันไม่เอาโทรศัพท์แล้วหรอ
เอา ใครร้อน
มอมแมมแยมส้มอ่ะ
อะไรหมดแล้ว
ไอ ของกู
เอาเออว่ะเอานี่
นี่มันไวว่ะ เดี๋ยวเราไปกลับกันนะคะอันนี้คือเป็นบ่อนการพนันของน้องตูนนะคะก็คือนี่บ่อนเล่นเกม
อ่า มาทุกวันเลยเหรอ
มาทุกวันตอนที่เน็ตมหาลัยดับนะคะ
บอกว่าเป็นเพื่อนกันแค่นี้ก็พอหมด
จบคลิปเป็นเพื่อนกันแค่นี้ก็พอเลิก